สวัสดีค่ะนักเรียน ชั้นป.6 ทุกคน วันนี้คุณครูศศินิภา มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับ วิชานาฏศิลป์ เกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมนาฏศิลป์ มาให้นักเรียนได้ศึกษา และนักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดกัน เราไปฟังเนื้อหากันเลยค่ะ นาฏศิลป์ไทย เอกลักษณ์ไทย กิจกรรมนาฏศิลป์ กิจกรรมนาฏศิลป์ ระบำ รำ ฟ้อน นาฏศิลป์ไทยมีหลายประเภท แบ่งตามลักษณะและรูปแบบการแสดงได้3ประเภท ได้แก่ ระบำ รำ และฟ้อน ซึ่งควรศึกษาและเรียนรู้ เช่น รำวงมาตรฐาน ระบำไก่ ฟ้อนมาลัย รำวงมาตรฐาน รำวงมาตรฐานเป็นการแสดงนาฏศิลป์ประเภทรำ ซึ่งมีรูปแบบการแสดงตามแบบมาตรฐานการแสดงนาฏศิลป์ไทย โดยเน้นท่ารำเป็นหลัก การฝึกรำวงมาตรฐาน ผู้แสดงจึงควรเรียนรู้เกี่ยวกับรำวงมาตรฐาน และฝึกการแสดงดังนี้ค่ะ รำวงมาตรฐาน ประวัติความเป็นมา รำวงมาตรฐานมาจากการละเล่นพื้นบ้านของคนภาคกลางค่ะ ที่เรียกว่ารำโทน เป็นการละเล่นที่เน้นความสนุก ไม่มีแบบแผน จากนั้นกรมศิลปากรได้ประดิษฐ์ท่ารำและแต่งเพลงขึ้นมาใหม่ เพื่อเป็นมาตรฐานเดียวกัน โดยกำหนดบทเพลงและท่ารำให้เหมาะสมกัน และเรียกชื่อใหม่ว่ารำวงมาตรฐาน ลักษณะการแสดงมักแสดงเป็นคู่ ปกติจะใช้ผู้แสดงชายหญิงจำนวน 4-5 คู่ โดยมีรูปแบบการแสดงชายและหญิง รำแปรแถวเป็นวงกลม แบบทวนเข็มนาฬิกา วงดนตรีที่ใช้บรรเลงจะเป็นวงปี่พาทย์ไม้นวม แต่จะใช้โทนตีกำกับจังหวะหน้าทับ แทนกลองแขก หรือใช้วงดนตรีสากลบรรเลงก็ได้ค่ะ สำหรับ รำวงมาตรฐานลักษณะการแต่งกายก็จะมีด้วยกัน 5 ประเภท ได้แก่แบบพื้นบ้าน แบบรัชกาลที่ 5 แบบรัชกาลที่ 6 แบบสากล และสุดท้ายแบบราตรีสโมสรค่ะ ตัวอย่างรำวงมาตรฐาน เพลง อยู่ในรำวงมาตรฐาน 1 ใน 10 เพลง มีชื่อเพลงที่ ชื่อว่าเพลงคืนเดือนหงาย ถ้ารำวงมาตรฐานก็จะใช้ท่าสอดสร้อยมาลา ต่อไป ระบำไก่ ไก่เป็นการแสดงชุดหนึ่งในละครเรื่องพระลอตอนพระลอตามไก่ ลักษณะการแสดงเป็นการแสดงประเภทระบำที่มีลีลาท่ารำเลียนแบบท่าทางกิริยาของไก่ การแต่งกาย เลียนแบบไก่ สวมเกี้ยวติดหัวไก่ สวมเสื้อและกางเกง 3 ส่วนที่ออกแบบคล้ายขนไก่ ติดปีกและหางไก่ วงดนตรีใช้วงปี่พาทย์ไม้นวมประกอบด้วยเพลงลาวจ้อย ต่อไปการแสดงฟ้อนมาลัย เป็นการแสดงนาฏศิลป์พื้น บ้านภาคเหนือชุดหนึ่งที่แสดงเป็นหมู่คณะ มีลีลาอ่อนช้อย ตามแบบการแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้านภาคเหนือ ลักษณะการแสดงเป็นการแสดงประเภทฟ้อนเป็นหมู่ตั้งแต่ 4 คนขึ้นไป ลีลาการฟ้อนจะเน้นอ่อนช้อยนิ่มนวล การแต่งกาย ผมเกล้ามวยติดดอกไม้และอุบะห้อย สวมเสื้อในนางและสวมเสื้อดอกไม้ลูกไม้ ทับด้านนอกอีกชั้น คาดเข็มขัดทับชายเสื้อและนุ่งผ้าซิ่นยาว กล่อมเท้า วงดนตรีใช้วงปี่พาทย์ไม้นวมผสมจะเข้ เพลงที่ใช้บรรเลง ประกอบการแสดง ได้แก่ เพลงลาวดวง ดอกไม้ ต่อไป ละครสร้างสรรค์ เป็นละครที่ไม่มีรูปแบบการแสดง ไม่ต้องใช้เวทีการแสดงไม่ต้องมีผู้ชมก็ได้นะคะ แต่เป็นละครที่จะประกอบไว้เพื่อสำหรับการศึกษาในห้องเรียน เพื่อพัฒนาความสามารถของนักเรียนเพื่อสร้างความมั่นใจฝึกการแสดงออกรวมไปถึงการทำงานกับผู้อื่นค่ะ สำหรับละครสร้างสรรค์ ยกตัวอย่างนะคะ ได้แก่ละครใบ้ เป็นละครที่ไม่ใช้คำพูดแต่ใช้ท่าทางหรือการแสดงแทนคำพูดค่ะ ผู้แสดงจะต้องใช้ทักษะการเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกาย ฝึกการใช้สมาธิควบคุมการใช้ร่างกาย การใช้ความคิด อาจจะใช้ดนตรีมาประกอบการแสดงที่สอดคล้องกับอารมณ์ของละครที่ใช้แสดง ในแต่ละฉาก ของละครหุ่น เป็นการแสดงที่ใช้หุ่นเป็นตัวละคร โดยมีคนเชิด ตามบทบาทและชนิดของหุ่น ซึ่งหุ่นมีหลายชนิด เช่น หุ่นนิ้วมือ หุ่นถุงมือ หุ่นกระดาษ หุ่นมือ หุ่นชัก การแสดงละครแต่ละครั้งผู้แสดงจะต้องวางแผนให้ดี เพื่อสร้างและเตรียมหุ่นที่จะแสดงให้พร้อม โดยใช้การฝึกซ้อมเพื่อให้เกิดความผิดพลาดน้อยค่ะ เห็นภาพอยู่นี้ก็คือเป็นละครหุ่น ที่จะใช้คนในการเล่น ประมาณ 3-4 คนเลยทีเดียวค่ะ ปริศนา เป็นการแสดงที่นำคำพังเพย หรือสุภาษิตแต่ละคำมาแสดงเป็นตัวละคร โดยค่อยสรุปความหมายในตอนสุดท้าย ส่วนวิธีการแสดงจะแบ่งผู้แสดงออกเป็นสองฝ่าย คือ ฝ่ายก ฝ่ายขอ โดยฝ่ายกจะแสดงก่อน 4. การแสดงบทบาทสมมุติ เป็นการแสดงที่มีผู้แสดงจะต้องพยายามแสดงบทบาทให้เหมาะสมกับสภาพสถานการณ์ ตามความเป็นจริง ตามที่ได้รับมอบหมายให้แสดง ซึ่งการแสดงบทบาทสมมุตินี้แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ การแสดงที่มีการเตรียมบทมาแล้ว 2. การแสดงบทบาทโดยฉับพลัน 3. การแสดงจากสถานการณ์ที่กำหนดขึ้นค่ะ ไปก็เป็นกิจกรรม ของ นักเรียนชั้นป.6 สำหรับนาฏศิลป์ EP ที่ 2 คุณครูจะตั้งคำถามมาให้นักเรียน และก็นักเรียนสามารถหาคำตอบได้ ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 ระบำหมายถึงอะไรคะ และมีชื่อชุดการแสดงว่าอะไรบ้าง นักเรียนสามารถหาคำตอบได้จาก Google หรือในหนังสือเรียน วิชาศิลปะ 2. รำ หมายถึงอะไร และมีชื่อชุดการแสดงอะไรบ้าง 3. ฟ้อน หมายถึงอะไร และมีชื่อชุดการแสดงอะไรบ้าง ละครสร้างสรรค์ หมายถึงอะไร และมีชื่อชุดอะไรบ้าง 5. บทบาทสมมุติหมายถึงอะไรคะ และสามารถแบ่งได้กี่ประเภท ทั้งหมดนี้มี 5 ข้อ นักเรียนอย่าลืม ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มชั้นป.6 ของนักเรียน ทำลงในสมุดวิชานาฏศิลป์ เขียนชื่อเลขที่ชั้นให้ชัดเจน และสำหรับวันนี้คุณครูศศินิภาต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ หนังสือเรียนวิชาพื้นฐานดนตรีนาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6